ศูนย์ ศพกเครือข่ายด้านปศุสัตว์ของเรา ตั้งอยู่ที่บ้านปางงู ตำบลปางสวรรค์ อำเภอชุมตาบง จังหวัดนครสวรรค์ ภายในศูนย์ของเรา มีการทำปศุสัตว์ร่วมกับการทำเกษตรแบบผสมผสาน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า บนพื้นที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ไร่ เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวา ในปี สองห้าหกสาม ศูนย์ของเราได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานปศุสัตว์เขต หก ให้เป็นศูนย์ ศพกเครือข่าย ด้านปศุสัตว์ดีเด่นระดับเขต จึงทำให้เรามีกำลังใจในการพัฒนาศูนย์ ศพกของเราให้ดียิ่งขึ้นไป เรามีอาคารสำหรับจัดประชุมจำนวนหนึ่งหลัง รองรับผู้เข้าร่วมประชุมได้ ห้าสิบ คน มีโรงเรือนเลี้ยงแพะจำนวนสองหลัง โรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่หนึ่งหลัง โรงเรือนเลี้ยงกระบือหนึ่งหลัง โรงผลิตอาหารสัตว์หนึ่งหลัง กรมปศุสัตว์ได้สนับสนุนพันธุ์แพะจำนวนสองตัว ตัวเมียหนึ่งตัว ตัวผู้หนึ่งตัว โดยนำมาเลี้ยงกับแพะที่มีอยู่เดิม กระบือที่เลี้ยงเป็นกระบือพันธุ์ปักเพศเมีย จำนวนสี่ตัว เพศผู้สองตัว กระบือเพศเมียสองตัว ได้รับจากโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกร ตามพระราชดำริ ไก่ไข่ที่เลี้ยงเป็นพันธุ์โรสไทย จำนวนห้าตัว เราเลี้ยงในระบบอิสระ ทำให้ไก่ไม่เครียด เรามีพื้นที่ปลูกพืชอาหารสัตว์ ทั้งหมด สี่สิบ ไร่ ได้แก่ หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่ง จำนวน สิบห้า ไร่ กระถิน สิบ ไร่ สำหรับตัดให้สัตว์กิน และนำมาหมักเกลือ สำหรับไว้ให้สัตว์กินหน้าแล้ง หญ้ากินนีและลูซี่จำนวนสองไร่ และแปลงหญ้าผสมถั่วฮามาต้าจำนวน สิบสาม ไร่ สำหรับปล่อยให้สัตว์ลงแทะเล็ม ภายในศูนย์มีฐานการเรียนรู้จำนวนสามฐาน ฐานที่หนึ่ง การเลี้ยงไก่ไข่ ฐานที่สอง การเลี้ยงกระบือ ฐานที่สาม การเลี้ยงแพะเนื้อ และมีจุดสาธิตการทำอาหารสัตว์ ซึ่งผู้ที่เข้ามาศึกษาดูงาน จะได้เรียนรู้ถึงวิธีการเลี้ยง การให้อาหาร การดูแลสุขภาพสัตว์ และการป้องกันโรค ในการเลี้ยงแพะ เรายังได้มูลแพะตากแห้งเป็นผลพลอยได้ เพื่อนำไปใช้ในฟาร์มของเรา ช่วยลดการใช้สารเคมีและบำรุงดิน และนำไปขายเพื่อเพิ่มรายได้ นอกจากนี้หากมีนมแพะเหลือจากให้ลูกกินแล้ว ทางศูนย์ได้ผลิตสบู่จากนมแพะ เพื่อจำหน่ายให้ผู้ที่สนใจอีกด้วย การที่ศูนย์เราได้เป็นเครือข่ายสปก.ด้านปศุสัตว์ ทำให้เราได้รับองค์ความรู้ ด้านการเลี้ยงสัตว์ จากเจ้าหน้าที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอชุมตาบง ที่ได้เข้ามาให้ความรู้ด้านการจัดการฟาร์ม การดูแลสุขภาพสัตว์อย่างถูกต้อง และได้แนะนำถึงการลดต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์ ช่วยให้ศูนย์มีรายได้จากการเลี้ยงสัตว์เพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ศูนย์ของเรายังได้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านปศุสัตว์ของชุมชน มีคนมาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณกรมปศุสัตว์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ให้โอกาสได้จัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ สปก.เครือข่ายด้านปศุสัตว์ ทำให้ศูนย์เราเป็นต้นแบบในการถ่ายทอดความรู้ให้กับชุมชนต่อไปได้